สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยเนาะ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกของคุณได้คิงถือเหรียญ ไพ่ห้าไม้ ไพ่หกดาบนะครับ ห้าเหรียญ แล้วก็ไพ่สามเหรียญ หกเหรียญนะครับ ไพ่แปดไม้ แล้วก็ไพ่ Four of Wands สองไม้ ที่เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับ เป็นไพ่สี่ถ้วยอิทธิพลใต้สำรับได้ราชินีถือดาบ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบหมดแล้วนะครับ ก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ มีไพ่เนกาทีฟมาอยู่พอสมควร ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวมังกร ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ไพ่ Five of Wands เกิดขึ้นนะครับ Five of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้คุณเองนะครับอาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรบางทีแล้วเนี่ยถ้าเป็น mindset ของตัวคุณเองเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกขัดแย้งในตัวตนของตัวเอง อาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนแบบบางทีก็อยากอยู่ต่อบางทีก็อยากจะ move on นะครับบางทีก็รู้สึกเหมือนไม่ได้ดั่งใจ มีความรู้สึกที่เหมือนต้องการคำตอบบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะไขข้อกระจ่างในบางสิ่งบางอย่างให้ได้ เนื่องจากอิทธิพลของไพ่ห้าไม้เนี่ยคือสังเกตดูหน้าไพ่คือแม่มดทั้งหมดห้าคนกำลังมาร่วมการทำพิธีเสกน้ำเวทมนต์บางสิ่งบางอย่าง แต่ นะครับรู้สึกเหมือนเวทมนต์มันจะพัง มีในเรื่องของความผิดพลาดเกิดขึ้น แล้วแม่มดทั้งหมดห้าคนกำลังทะเลาะเบาะแว้งกัน ในหน้าไพ่แปลว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกร ถ้าเป็นตัวตนของคุณก่อน คุณอาจจะมีแนวคิดในเรื่องของการตีกันในหัวของตัวเราเองว่าตกลงจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะมี mindset มีความคิดที่ต่างกัน สวนทางกัน คิดเห็นไม่ตรงกัน บางทีก็มีการทะเลาะกันนะครับ หรือมีในเรื่องของการโบยความผิดกัน หรือพูดกันอะไรกัน แล้วก็มีปัญหาใจกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกัน ถ้า ตัวคุณเองนะครับต้องการที่จะได้คำตอบใครเป็นฝ่ายถูกใครเป็นฝ่ายผิดใครเป็นคนเริ่มก่อนใครเป็นคนทำอะไรยังไงเนี่ยอยากจะบอกว่าบางทีปัญหาสิ่งต่างๆมันอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าตัวคุณเองทำเป็นราชินีถือดาบเพราะราชินีถือดาบเนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะต้องการคำตอบต้องการที่จะล่วงรู้นะครับว่าอะไรถูกอะไรผิดเพราะราชินีถือดาบเป็นคนที่เถนตรงสังเกตดูว่าจับดาบเนี่ยคือตรงดิ้งเลยเห็นไหมครับแล้วมีน้องแมวที่กำลังนั่งอยู่บน พื้นเนี่ยนะครับกำลังแบบเขาเรียกว่าแบบมองแล้วดูตาค่อนข้างเป็นกังวลสังเกตดูหน้าน้องแมวหน้าน้องแมวเนี่ยเหมือนกับกำลังรู้สึกเหมือนมีความเป็นกังวลอยู่เพราะว่าราชินีถือดาบเขาค่อนข้างเข้มงวดแล้วก็กดดันนะครับแม้กระทั่งบริวารของตัวเองก็ยังรู้สึกกดดันเพราะเขาอาจจะดุก็ได้ใช่ไหมครับถ้าตัวเราเนี่ยทำพฤติกรรมแบบนี้หรือไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นเขาก็ได้ทำพฤติกรรมที่อาจจะดูขัดแย้งมีปัญหากับเราหรือเรามีปัญหากับเขาก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ตามหน้าไพ่แล้วอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้นเราอาจจะมีปัญหามี mindset ที่คิดนะครับตัดสินใจทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการใช้อารมณ์เพราะราชินีถือดาบเป็นราศีธาตุลมใช้อารมณ์ในการคิดในการตัดสินใจต้องถูกต้องต้องแถนตรงต้อง ต้องเป๊ะอ่ะอืม แถมยังมีอีโก้ของตัวเองด้วยประมาณนี้ดังนั้นอยากจะบอกว่าชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบางทีคุณก็กดดันด้วยตัวของตัวเราเองบางทีถ้าเกิดเราแบบปล่อยวางบ้างบางทีอ่ะหรืออารมณ์อร่วยบ้างบางทีมันก็จะมีในเรื่องของความแบบคลี่คลายสถานการณ์ได้นะครับหรืออาจจะไม่กดดันกับสิ่งที่เป็นอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้แล้วบางสิ่งบางอย่างที่มันมีปัญหาใจกันเนี่ยตามจริงแล้วเราไม่จำเป็นถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเนี่ยคุณไม่ต้องไปถามก็ได้ว่าใครถูกใครผิดเพราะว่าในความรักความสัมพันธ์มันไม่มีใครถูกมันไม่มีใครผิดมันอยู่ที่ว่าใครจะเสียสละให้กับกันและกันได้มากกว่าใครประมาณนี้นะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ห้าเหรียญอยู่นะครับคุณอาจจะรู้สึกขาดคุณอาจจะรู้สึกอยากรู้คุณอาจจะต้องการคำตอบคุณอาจจะต้องการอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ชดเชยให้กับตัวเรากับสิ่งที่เราสูญเสียไปเราอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำเพื่อเขาไว้เยอะแล้วนะครับเราต้องการที่จะแบบเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมาเป็นของตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งตอนนี้คุณอาจจะเอาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองเป็นที่ตั้งกับในเรื่องของความรู้สึกรู้สึกเหมือนมีการเปรียบเทียบรู้สึกเหมือนไม่ได้ดังใจมีความรู้สึกเอาแต่ใจนะครับมีไพ่สี่ถ้วยเกิดขึ้นด้วยสี่ถ้วยเนี่ยเป็นความคิดคะนึงนะครับคะนึงหากับสิ่งที่มันแบบ คุณแบบครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างไว้ด้วยตัวเราเองแต่เรารู้สึกเหมือนมันมีความ เบื่อหน่ายมันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่พอ เห็นไหมผู้ชายคนนี้กำลังกุมขมับอยู่เลยนะต่อให้มีถ้วยกี่ใบก็รู้สึกเหมือนไม่ไม่พอ คำว่าถ้วยกี่ใบในที่นี้สสังเกตดูว่าไพ่แต่ละอันก็สวยนะครับถ้วยเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะแต่รู้สึกเหมือนไม่พอเหมือนรู้สึกไม่โอเคเหมือนต้องการนะครับบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าต้องการคำตอบบางทีคำตอบไม่ตรงใจคุณก็รู้สึกหน่อยคุณก็รู้สึกเหมือนไม่โอเคคุณก็จะลุกขึ้นมาที่จะประท้วงทะเลาะหรือต้องการที่จะเอาสิ่งที่เราต้องการให้ได้ประมาณนั้นนะครับอันนี้ตามหน้าไพ่นะครับผมไม่ไม่ได้อ่านตามเอ่อไม่ได้วิเคราะห์เองนะคือวิเคราะห์ตามตามที่ตัวเองเรียนมากับไพ่ที่สื่อออกมาไพ่บอกแบบไหนอ่านแบบนั้นนะครับดังนั้นจะมาด่าผมหรือมาว่าผมไม่ได้นะว่าแบบมั่วนั่นนู่นนี่ไม่ได้นะครับผมมีหลักมีการของการอ่านไพ่และทุกสิ่งทุกอย่างดูตามหน้าไพ่ประกอบเลยว่าจริงไหมเพราะไพ่เขาบอกแบบนั้นจริงๆนะครับไพ่เนี่ยเราจับสดๆให้ดูเลยว่าเราไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเนาะดังนั้นอยากจะบอกว่าบางทีถ้าเกิดใครกำลังใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจนะมันไม่ผิดหรอกมนุษย์ทุกคนก็ต้องเอาตามสิ่งที่เราต้องการบางคนจะบอกว่าถ้าเราไม่ต้องการในสิ่งที่เราต้องการเราจะรักทำไมถูกไหมหลายคนจะพูดอย่างนั้นนั่นมันแปลว่าความรักวงเล็บนะครับ จริงๆไม่อยากพูดคำนี้เลยจริงๆอ่ะความรักมันก็คือความเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่งเพราะเราต้องการอ่ะเราทำเองไม่ได้เราจึงต้องไปว่าคาดหวังให้คนอื่นเขามาทำให้เราเพราะถ้าเกิดเรารักตัวเองได้คนเดียวเราไม่ต้องรักคนอื่นน่ะเราก็คงไม่ต้องผิดหวังแต่เรารักตัวเองคนเดียวไม่ได้ไงครับมนุษย์น่ะมันต้องมีรักแบบเขาเรียกว่าของ relationship ระหว่างกันและกันไงถูกไหมทุกวันเนี่ยที่มันยากเพราะอะไรเพราะต่างฝ่ายต่างต้องการนะครับก็เลยทำให้ความรู้สึกมันไม่ เทียบเท่ากันไม่ไม่เท่ากันไม่โอเคไงเออประมาณนั้นนะครับต่างฝ่ายต่างอยากได้ไงมันก็เลยความแบบไม่พอดีไม่ตรงกลางไม่มีตรงกลางมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูน้อยดูไม่ได้ดั่งใจดูเหมือนแบบคาดหวังอะไรแล้วไม่เป็นไปตามสิ่งที่ต้องการเลยประมาณนั้นนะครับเหมือนต้องการ ไม่เต็มอ่ะอืมเลยต้องตามหาทุกอย่างเลยต้องคว้าทุกอย่างเอาไว้เพื่อที่จะให้เป็นของตัวเองเพื่อที่จะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดแบบนั้นเป็นต้น คืออยากจะบอกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะการเดินทางของความรักความสัมพันธ์ของมนุษย์น่ะนะครับอยากจะบอกว่าบางคนน่ะทุกคนน่ะก็เอาเอาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นเสมอแหละอันนี้คือผมก็เข้าใจเพราะตัวผมบางทีเราก็มีความคิดแบบนั้นเหมือนกันแต่เราก็ต้องคำนึงด้วยว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาก็ต้องได้ในสิ่งที่เขาต้องการบ้างคุณจะมาสูบเอาฝ่ายเดียวแล้วคิดเหรือว่าฝ่ายนั้นเขายอมเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมครับพอไม่ยอมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะเขาก็ต้องการเหมือนคุณนะครับอาเธอก็เป็นคนเสียสละบ้างสิฉันเสียสละแล้วคุณก็เสียสละบ้างสิแบบนั้นเป็นต้นเห็นไหมทุกอย่างมันก็ไม่เท่าเทียมไม่เท่ากันอยากจะบอกว่า คุณนะครับควรจะต้องเปิดโอกาสให้กับคนอื่นบ้างนะครับจากไพ่ Three of Pentacles ผมไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะครับแต่อยากจะบอกให้คุณเนี่ยเปลี่ยนหรือปรับบ้างเห็นใจเขาบ้างเพื่อจะได้มีความสุขความหวังได้ไม่ใช่ว่าแบบบางทีเราก็เอาแต่ใจเกินไปแบบนั้นเป็นต้นนะครับสามเหรียญเนี่ยมาปรากฏเพราะว่าบางทีเราก็ต้องให้โอกาสกับการที่ให้เขาอ่ะเป็นฝ่ายที่ต้องตัดสินใจบ้างหรือต้องมีเป็นความเป็นส่วนตัวบ้างนะครับหรือเป็นฝ่ายที่ต้องได้รับบ้างไม่ใช่ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่ต้องได้รับเพียงฝ่ายเดียวสามเหรียญเนี่ยมันคือโอกาสมันคือจังหวะมันคืออะไรที่เหมือนแบบ ปฏิสัมพันธ์กันด้วยแบบเขาเรียกว่าโดยการพูดดีๆอ่ะที่ไม่ใช่ทะเลาะกันแบบนี้เนาะเราก็ต้องค่อยๆปล่อยวางกับภาวะจิตใจของตัวเราเองจากไพ่ Six of Swords นะครับ Six of Swords คือการปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดโดยที่เราไม่ยึดติดเหมือนราชินีถือดาบบางทีการยึดติดยึดมั่นเนี่ยมันจะทำให้เกิดความกดดันทำให้คนอื่นรู้สึกเหมือนขาดอิสรภาพสุดท้ายเขาก็เดินจากเราไปแต่ถ้าเราปล่อยวางจากไพ่หกดาบหกดาบเนี่ยเป็นตัวแทนของดาบตามหน้าไพ่เนี่ยนะครับแม่มดคนนี้กำลังจะเอาอุปสรรคปัญหาเนี่ยออกไปจากเวทมนต์ดินแดนแห่งเวทมนต์ก็คือประมาณว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นนั่นแหละเอาง่ายๆถ้าเราปล่อยวางได้คุณก็หลุดพ้นได้ดังนั้นถ้าเกิดคุณให้โอกาสกับตัวเราเองให้โอกาสกับคู่ครองคนรักในการตัดสินใจในการคิดในการที่จะมีส่วนร่วมกับตัวเราเนี่ยมันก็จะทำให้เรากับเขาอ่ะมีความสุขความสมหวังโดยการที่เราสองคนน่ะนะครับก็จะเดินจูงมือกันจับมือกันไปสู่ฝั่งฝันที่ดีนะครับเพราะมันมีไพ่ Six of Pentacles Six of Pentacles เนี่ยคืออยากจะบอกว่าบางทีล่ะเรามีมากเราก็ต้องแบ่งปันเราก็ต้องรู้จักใจกว้างเราก็ต้องรู้จักที่จะให้กันบ้างเห็นไหมครับ เข้าใจว่าทีบางทีน่ะการได้รับกับการให้อ่ะมันไม่เท่าเทียมกันแต่ถ้าเรามัวแต่ไปชั่งน้ำหนักขนาดนั้นน่ะเราก็คงไม่มีความรักความสัมพันธ์ที่สมหวังได้หรอกเพราะบนโลกใบนี้ทุกคนต่างก็ต้องการเราจะมาแบบเอาเหมือนซีรีส์ที่เหมือนแบบโอ้ฉันเป็นราชินีนะฉันเป็นเจ้าหญิงนะเธอเป็นเจ้าชายเธอต้องเสียสละเธอต้องให้ฉันแบบนั้นแบบนี้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าในซีรีส์มันก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะจริงๆซีรีส์บางอย่างมันก็ดูเน่ายิ่งกว่านิยายยิ่งกว่าตัวจริงอีกถูกไหมครับแต่บางทีตัวจริงก็เน่ากว่าในนิยายก็มีดังนั้นก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างเราต้อง balance แล้วก็สมดุลให้ดีที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองนะครับอย่าที่จะแบบรีบเร่งจนเกินไปอย่าที่จะ commit จนเกินไปบางทีเราก็ต้องแบบให้บางสิ่งบางอย่างกับเขาบ้าง คือราชินีคนนี้นะครับกำลังให้เหรียญกับผู้ชายคนนี้ แต่ยายแก่คนนี้นะครับเขาก็ให้กับสิ่งที่เป็นนะครับให้กับสิ่งที่มันเป็นประทังชีวิตเหมือนกันเนาะก็แบบให้เป็นคนละแบบมันคือการไม่เท่าเทียมอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราจะเอาทุกอย่างมาเป็นประเด็นกับการเท่าเทียมบางทีแล้วอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกขาด เพราะอะไรเพราะเราอ่ะแบบให้ไปแล้วเราต้องการกลับคืนถูกไหมนั่นแปลว่าเราขาดเราไม่ได้เหลือจริงถ้าเราเหลือจริงเราจะไม่รู้สึกเสียดายกับการที่เราให้แต่บางทีคุณก็จะบอกว่า จริงๆหนูทำอะไรเนี่ยหนูก็ไม่ได้เสียดายหรอกนะแต่อันเนี้ยเขาทำไม่ดีกับหนูอย่างนั้นอย่างนี้อ่าประมาณนี้ใช่ไหมครับหนูก็เลยแบบเออให้ไปก็ไม่รู้จะมีประโยชน์ทำไมก็เลยแบบเอาคืนดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นถูกไหมครับอยากจะบอกประมาณนี้ใช่ไหมดังนั้นก็อยากจะบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่เราอาจจะต้องระมัดระวังการที่เราให้ไปแล้วนะครับมันก็อาจจะต้องแบบเหมือนทำใจแหละบางสิ่งบางอย่างให้ไปแล้วก็ต้องให้ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่อยากจะได้กลับคืนมาเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันมีแต่ก่อให้เกิดปัญหาก่อให้เกิดอุปสรรคกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราใจกว้างนะครับเป็นราชาถือเหรียญอันนี้ขึ้นราศี พฤษภกันมังกรราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยนะครับสำหรับชาวมังกรเนาะอันนี้ก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนเต็มอะนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมไปด้วย แบบคุณธรรมจริยธรรมในสิ่งต่างๆกลมกลืนกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะครับราชาถือเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ขาดอืมประมาณนั้นถ้าเราทำเป็นราชินีถือเอ่อเป็นราชาถือเหรียญได้เนี่ยนะครับแล้วเรารู้สึกไม่ขาดเหมือนห้าเหรียญเนี่ยนะมันจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบมีความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแล้วเราอ่ะมีแต่ฝ่ายที่อยากจะให้นะครับการให้ของเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ให้ที่ดีแต่ถ้าเราต้องการที่จะได้รับเราก็ต้องเป็นผู้ให้ที่ดีที่สุดให้กับตัวเขาก่อนแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับบางทีเขาอาจจะกลับมาแบบกระทันหันก็ได้ถ้าเรานะครับเป็นราชาถือเหรียญได้เขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาหาเราได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็อาจจะเหมือนแบบไปอยู่กับใครก็รู้สึกว่าไม่ดีเท่ากับตัวเรานะครับดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะติดต่อกลับมาก็ได้เนาะอืมประมาณนี้อาจจะมีโอกาสของการลงหลักปักฐานกับตัวคุณมากขึ้นให้ความสำคัญกับตัวคุณมากขึ้นจากไพ่ สี่ไม้ใช่ไหมครับคือการลงหลักปักฐานเขาอาจจะมั่นใจกับตัวคุณก็ได้ถ้าเกิดคุณแบบให้โอกาสกับเขาในการตัดสินใจกับการที่ตัวเขาจะต้องเลือกเราเนี่ยโดยที่ไม่กดดันจนเกินไปไม่โทษกันเกินไปไม่แบบ อะไรจนเกินไปเรียกร้องจนเกินไปปล่อยวางแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีและเกิดความสมดุล balance ได้จากไพ่ Four of Wands เกิดขึ้นนะครับเนาะก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีใครที่กำลังส่องอยู่นะครับหรือใครที่กำลังรอคอยเนี่ยอดทนอดกลั้นอยู่ในที่ของตัวเองมากๆนะครับแล้วมีคุณค่าสำหรับตัวเราเองให้มากที่สุดแล้วคุณก็จะมีความสุขความสมหวังเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะเป็นต่อกับเขาได้มากกว่าเนาะเขาก็อาจจะมีโอกาสของการกลับมาแบบกระทันหันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ